อ่ะมาฝึกปั่นจักรยานมา เจ็ดขวบครึ่งแล้วเนี่ย ยังปั่นไม่เป็นเลย ได้ยัง
ยัง
เอาเจ้าขาเดียวหรือสองขา
สอง
งั้นไปเริ่มเข็นหน้าบ้านก่อนไหม
อือฮะ
อ่ะเริ่มจากตรงนี้ เป็นทางเนิน ให้รถมันไหลไปเองแล้วหนูก็ยกขาให้มันลอยไปทรงตัวให้ได้อ่ะ เบรกได้ป่ะ
ล็อก
ลงเลยลงลง อ่ะทำเงี้ยไปสิบรอบ ประคองตัวขายังไม่ต้องปั่นแค่ประคองไหลลงไปให้ได้ ไหลเฉย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเบรกดิอย่าเพิ่งรีบเบรกสิ อ้าวมันต้องมีเจ็บหน่อยนี่แหละ ถึงจะเป็นเร็ว ยกขาไม่ไม่ต้องไปเบรกมันเลยไปให้ไหลไปจนสุดนู่นเลย ประคองอย่างเดียวอย่าให้มันชนอะไรแค่นั้นเอง ประคองอย่าให้ชนอะไรแค่นั้นเอง อ่าไปเรื่อยๆอ่าอ่าอ่าโอเคนี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวป้าเบรกให้ ให้ทรงตัวแค่นี้มีตด โห อืมประคอง ประคองไปเรื่อยๆไม่ต้องเอาขาเบรกนะให้มัน อย่าล้มพอ เออเฮ้ยทำไมเอียง ก็บอกให้ประคองให้มันตรง three two one หนู หนูมัวแต่กลัวไงประคองให้มันตรงไม่ได้จะกลัวแต่จะเอาขาลงให้ได้ ขาไม่ต้องลง ประคองให้ตรงอย่างเดียว ตั้งรถให้ตรงแล้วลงให้ตรง ประคองมา เอามา ไม่ต้องกลัว อ่าเห็นไหมอย่างเงี้ยได้ได้อย่างเงี้ย เห็นไหมทำให้ได้อย่างเงี้ยสิบรอบ เดี๋ยวมันก็ได้ เจ้าอุปกรณ์ มาประคองให้เหมือนตะกี้ทรงมาทรงตัวมาจะเอาขาไว้บนนั้นก็ได้นะที่ปั่นก็ได้นะ
หนึ่ง
ถ้ากลัว วางไว้บนที่ปั่นสองข้างก็ได้
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวขา พักไว้ตรงนี้ก็ได้นะไม่ต้องเอาขาลง ประคองไว้อย่างเดียว อ่ะ อ่า พอให้ได้นะ เอาขาขึ้นมาบนนั้นได้นะ ถ้าพอถ้าเอาขาขึ้นบนที่พักได้ยังไงรู้ป่ะ หนูประคองไปเรื่อยๆหนูเพลินเพลินปั่นต่อเลย ได้ไปต่อเลยไง เออ
เอาขาขึ้นข้างนึงก่อน
เออ ไม่ต้องปั่นนะแค่ขาวางไว้เฉยไม่ต้องปั่น อ่าไม่เอาก็มา เดิม เอาแล้ว เอาวะ เป็นเซล่าไหม อ่ะเริ่มขาหนึ่งทีละขาหนึ่ง
เอ๋
ถอดถอดไปเลยก็ได้
ยังทัน
ข้างหนึ่ง อ่าข้างทีละข้าง ยืดยืดไปโอเคไปไปไปไม่ต้องกลัวไปไม่ต้อง ให้เบรกซ้ายสิ เบรกซ้ายพอเบรกพอเบรกเราต้องไม่ปั่นละ ต้องไม่ปั่นละเบรกเราไม่ นะเทคนิคปลาเป็นไง
เป็นไงบ้างความรู้สึก
รู้สึกดีเยี่ยม
บอกหนูสนุกมากเลยอ่ะ
สนุกมาก
เป็นไง
ไปชวนน้องนักเล่นได้ไหมเนี่ย
ยังยังไม่ต้องเลี้ยวยังไม่ต้องเลี้ยวนะยังเลี้ยวไม่ได้เลี้ยวอีก step หนึ่งนะ นี่ทางตรงอย่างเดียวนะ เวลาตอนหนูจะเบรกหนูต้องไม่ปั่นนะ
ปั่นอีกได้ไหม
ได้แต่ตอนเบรกหนูต้องไม่ปั่นนะ เพราะว่าเราจะเลี้ยวเราก็แค่มายึกยึกยึกยักอย่างนี้ ร้อยไม่ปั่น ปั่นไม่เบรกไม่ปั่นไม่เบรก ขาอยู่ในที่ครับ อ่ะเดี๋ยว step ต่อไปนะ step ต่อไปฟังนะไม่ใช่
เลี้ยว
ขาไม่ต้องปั่นก่อนอยู่เฉยๆ แต่วางวันนี้ วางวันนี้นะ แล้วก็ไม่ต้องเบรกปล่อยให้มันไหล แล้วพอบอกป๊าบอกว่าปั่นต่อหนูก็ค่อยปล่อย โอเคนะ ลองดูสิ อ่าเริ่มให้ดีเริ่มให้ดี อ่า โอเค อ่าใกล้ถึงแล้วผ่อนอ่าเบรก เบรกซ้ายไม่อยู่เบรกขวาช่วย อ่าขาลงโอเคได้ไหม <laughs> ยังไงขับไปแล้วเป็นไงบ้างสัมภาษณ์หน่อยสิ
ดีมากจริง
<laughs>
หาน้องรักต่อ
อ่าที่เหลือขับซ้อมให้คล่องนะ
อือฮึ
three two one โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห นกตัดหญ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันบินไป เอาผ่อน เบรก อ่า โอเคยัง อ่ะลองเลี้ยวเซส step ต่อไปไหน ค่อยๆ เออเป็นไงเริ่มได้ไหม
ได้แล้ว ไม่ไม่ โอเค
อ่าไม่ตีวงหน่อยไม่ตีวงหน่อยโอ้ โดโด
อ่า
อืม นี่เดี๋ยวลองฝึกเลี้ยวข้างซ้ายทีนึงข้างขวาทีนึง พร้อมเมื่อไหร่เลี้ยวเองเลยนะ อ่าเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยเลี้ยวเลย อ้าวอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้น <laughs> ผิดจังหวะนิดนึงเหรอ
ก็ป้าบอกว่าเลี้ยวเลย
อ่าอ่าโอเคไปงั้นป้าไม่พูด
แต่ต้องหนูพูดแบบนี้นะ
เองป้ากลัวหนูทะลุออกไปถนนใหญ่ ป้าเลยบอกให้หนูเลี้ยวเลย
อืม อันนี้
อันนี้ป้าเอ้ยป้าคิดเองเลยนะ เอาพร้อมเลยนะ
เลี้ยวข้างซ้ายแล้วข้างนี้ข้างขวา
อ่าอันนี้ข้างซ้ายเหรอ ว้าว อย่าไปทะลุถนนใหญ่นะ อืมใช้ได้ใช้ได้ อ่าต่อไปฝึกเบรก ต่อไปฝึกเบรก
ง่ายอ่ะ
ง่ายมากเหรอ
ที่หนูทำได้เลย
จริงอ่ะจริงเหรอเบรกต้องเบรกไหนก่อนเบรกหน้ากับเบรกหลัง
บิด เด็กหลัง
เบรกไหนก่อนอ่าเบรกหลังก่อนนะอย่าเพิ่งเบรกหน้านะ
เด็กหลัง โอเค ถ้ามันไม่หยุดก็เบรกหน้า
โอเคถูกต้อง
ไม่เบรกหน้า
อืมใช่อันเนี้ยเบรกหน้า อ่ะ ด่านต่อไปฝึกขึ้นเนิน อ่าชะลอ ชะลอชะลอขึ้น ตึงตึง <laughs> ได้ไหม ได้ไหม อ่าไปวนมาใหม่อีกรอบนึง
เดินมาไหน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูรถก่อนเดี๋ยวก่อน ตั้งดีๆ อ่าขึ้นเนินไปขับริมๆหน่อยลูก ตรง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 ๆชะลอตึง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 เป็นไง ยากไหม ไม่ยากนะอ่า มันขับไปเรื่อยๆแล้วละ ไม่ต้องเร็วมาก ไปจบกิจกรรมวันนี้จบแล้วนะ ปั่นกันแค่นี้ก่อนเนาะ อ่ะไหน บอก บอกคนที่ดูซิว่าขับจักรยานมันง่ายหรือยาก
น้อยก็ เพราะว่าทำไมมันคัน
อ้าว ไปแล้วยุงมาแล้วไปไป ไปไปก่อน